วันนี้เป็นโพลของคนไทยครับว่าคนไทยส่วนใหญ่มองประเทศณปัจจุบันเป็นยังไง ก็จากผลสำรวจของ Ipsos Global Advisor นะครับ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
เป็นบริษัทวิจัยตลาดแล้วก็โพลระดับโลกเนี่ยระบุออกมาครับว่าคนไทยมากกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับมองว่าประเทศกำลังมาผิดทางจาก สอง ปัจจัยหลัก ปัจจัยแรกที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับคนไทยส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่าสังคมแตกแยกและเชื่อว่าเศรษฐกิจถูกบิดเบือนเพื่อเอื้อประโยชน์แก่คนรวยและผู้มีอำนาจเท่านั้นทำให้ความมั่นใจในความมั่นคงและการลงทุนในอนาคตลดลงนั่นเองจากปัญหาทั้งหลายครับที่ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ต้องการผู้นำที่กล้าแหกกฎและแข็งแกร่งมากพอที่จะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มเท่านั้น อ่านแล้วก็รู้สึกเศร้าใจนะครับใครคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะตอนนี้เอ่อเราหลังจากเลือกตั้งมาครั้งล่าสุดนี้เราได้นายกมาสามคนละแล้วก็ถ้านับรวมจริงๆรวมที่ไม่ได้ขึ้นมาเป็นนายกด้วยก็สี่นะเรียกว่าเป็นหมันก่อนขึ้นมาเป็นนายกนะครับก็มองอีกมุมนึงก็มองได้ครับว่ามันก็เป็นพัฒนาการทางการเมืองนะใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ